สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหมูพรีเมียมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมองุ่นหน้าบ้านนะครับปลูกในวงบ่อนะครับผมวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ กำลังเป็นลูกสวยๆเต็มต้นเลยนะครับผม ส่วนองุ่นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับจะเป็นองุ่นสายพันธุ์บิวตี้นะครับผม กำลังเริ่มเข้าสีนะครับ เป็นองุ่นไร้เมล็ดนะครับผมทรงผลออกวงรีนะครับผลขนาดปานกลางนะครับบ่ใหญ่มากนะครับติดผลง่ายเนาะพี่น้อง รสชาติจะออกหวานกรอบนะครับ เวลาผลสุกหรือแก่จัดนะครับผลขององุ่นจะออกสีดำเข้มนะครับ ลูกองุ่นผมอาจจะซอยออกบ่เยอะนะครับอาจจะทำให้พวงแน่นเกินไปนะครับ ก็มีผลต่อขยายลูกนะครับอาจจะแตกหรือแน่นเกินไปนะครับผมลูกอาจจะขยายบ่ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งของข้างองุ่นนะครับผมจะปลูกอีกสายพันธุ์นะครับจะเป็นองุ่นไวท์มะละกานะครับผลเขียวลูกยาวนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เมืองไทยนิยมปลูกนะครับผมออกผลง่ายนะครับติดลูกไวนะครับทนทานต่อโรคนะครับผม รสชาติหวานกรอบเหมือนกันนะครับเวลาสุกผลจะออกสีเขียวอมเหลืองนะครับเปลือกจะค่อนข้างหนานะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณเท่าๆกันกับองุ่นบิวตี้นะครับประมาณ4 เดือนครึ่งเหมือนกันนะครับผม ส่วนองุ่นต้นไวท์มะละกานะครับผมจะปลูกนอกวงบ่อนะครับ อายุจะประมาณ 3 ปีกว่านะครับผม ในส่วนขององุ่นพันธุ์บิวตี้นะครับ ผมจะปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ ดูแลง่ายนะครับ บำรุงปุ๋ยให้น้ำหรือรักษาโรคและแมลงจะง่ายนะครับ อายุของต้นองุ่นบิวตี้จะอยู่ประมาณที่ 2 ปีนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับคิดอยากจะปลูกองุ่นไว้กินเองเนาะก็สามารถทดลองปลูกได้นะครับ ใส่ในวงบ่อซีเมนต์นะครับทำข้างเล็กๆนะครับ องุ่นสามารถออกได้ทุกฤดูนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อาจจะศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เลือกสายพันธุ์ที่สามารถออกลูกง่ายๆ หรือดูแลง่ายๆนะครับ
พวงไหน พวงนี้ โอ้ คัก
ตัดสดๆจากต้นนะครับ จะทดลองชิมความหวานขององุ่นนะครับ สุกกำลังดีนะครับบ่สุกมากเกินไปนะครับ จะทดลองว่าหวานหรือกรอบบ่นะครับ หลังจากนี้จะปล่อยให้เขาแก่จัดนะครับ เขาสีเข้มนะครับ เขาจะหวานมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณในการรับชมในการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ